รมท,ที่เป็นส่วนแห่งวิชสาภิกขุทั้งหลายทำสองอย่างเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งวิชสาสองอย่างเหล่าใดหนอคือสมถะและวิปัสสนาภิกขุทั้งหลายสมถะที่อบรมแล้วยอมได้ประโยชน์อันใด สมะมะ,ะทิฏอบโภมแล้วยอมอบโภมจิตจิตที่อบโภมแล้วยอมได้ประน์อันใดจิตที่อบโภมแล้วยอมละลาขาได้ภิกขุทั้งหลายวิปัสนาที่อบโภมแล้วยอมได้ประน์อันใดวิปัสนา ที่อบรมแล้วยอมอบพรมปัญญาปัญญาที่อบพรมแล้วยอมได้ปโยชน์อันใดปัญญาที่อบพรมแล้วยอมละอวิชชาใดภิกขุทั้งหลายจิตที่เ้ามองด้วยลา่าคะยอมบอหลุดพ้นปัญญาที่เ้ามอง ด้วยอาวิชายอมบ่เจริญด้วยอาการอย่างนีแลภิกขุทั้งหลายเพราะละลาขาได้จึงื่อว่าเจโตวิมุตเพราะละอาวิชาได้จึงืซ่อว่าปัญญาวิมุต